การเปรียบเทียบเศษส่วน อย่างเช่นนะคะ จงเปรียบเทียบ เศษส่วนคือเศษห้าส่วนแปดกับเศษเจ็ดส่วนสิบสอง การเปรียบเทียบเศษส่วน มีวิธีการเปรียบเทียบอยู่หลายวิธี แต่ครูจะมาสอนวิธีคิดลัดเลยนะคะ เทคนิคการคิดลัดให้คิดอย่างไรให้เร็วและก็ถูกต้อง แค่เขียนโจทย์มาเศษห้าส่วนแปด เศษเจ็ดส่วนสิบสอง ใช้เทคนิคการคูณไขว้ แปดยิงธนูคูณไขว้ไปเจอเจ็ด แปดคูณเจ็ดได้ห้าสิบหก สิบสองคูณไขว้ไปเจอกับห้า สิบสองห้าได้หกสิบ จากนั้นให้นักเรียนสนใจแค่ตัวเลขสีส้ม หกสิบ เป็นฝั่งซ้ายมือ ห้าสิบหก เป็นฝั่งขวามือ แน่นอนค่ะ หกสิบ มากกว่า ห้าสิบหก ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า เศษห้าส่วนแปด ก็ต้องมากกว่าเศษเจ็ดส่วนสิบสอง เช่นกัน ตัวอย่างเดียวยังไม่พอ ลองมาดูอีกสักสองตัวอย่างนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สอง ขอตัวเลขง่ายๆ เศษสี่ส่วนสิบ กับเศษสองส่วนสาม ง่ายๆสั้นๆ เขียนโจทย์ลงมาก่อน เศษสี่ส่วนสิบ เศษสองส่วนสาม คูณไขว้ค่ะ สิบคูณไขว้ไปเจอสอง สิบคูณสองได้ยี่สิบ เขียนไว้ด้านบน สามคูณไขว้ไปเจอสี่ สามสี่เป็นสิบสอง แล้วให้เราดูตัวเลขสีส้ม ซ้ายมือได้สิบสอง ขวามือของเราได้ยี่สิบ แน่นอนค่ะ สิบสอง น้อยกว่ายี่สิบ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า เศษสี่ส่วนสิบ ก็ต้องน้อยกว่าเศษสองส่วนสามเช่นกัน ขออีกหนึ่งตัวอย่างสุดท้าย เศษเก้าส่วนสิบสองกับ เศษเจ็ดส่วนสิบห้า ง่ายๆสั้นๆ เขียนโจทย์ลงมาค่ะ เศษเก้าส่วนสิบสองกับเศษเจ็ดส่วนสิบห้า ใช้เทคนิคคิดลัด คูณไขว้ สิบสองคูณไขว้ไปเจอเจ็ด สิบสองเจ็ดได้แปดสิบสี่ สิบห้าคูณไขว้ไปเจอเก้า สิบห้าคูณเก้า ได้เท่าไหร่นะ เก้าห้าสี่สิบห้า ใส่ห้าทดสี่ เก้าหนึ่งเป็นเก้าบวกสี่ได้หนึ่งร้อยสามสิบห้า ดูตัวสีส้มเท่านั้น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ด้านซ้ายมือ ด้านขวามือ แปดสิบสี่ แน่นอนค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ย่อมมากกว่า แปดสิบสี่ ดังนั้น จึงตอบได้ว่าเศษเก้าส่วนสิบสอง มากกว่าเศษเจ็ดส่วนสิบห้า เช่นกัน ติดตามคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ